สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีบันทึกช่องนะครับของ ICUV 57เป็นตัวนี้เลยนะครับ 2 PDT นะครับตัวนี้ รับได้ดำแดงนะครับทั้งย่านดำทั้งย่านแดงอยู่ในตัวเดียวนะครับตัวนี้ เรามาบันทึกช่องพร้อมกันนะครับเปิดเครื่องขึ้นมาครับเปิดเครื่องขึ้นมาปุ๊บ นะครับเปิดเครื่องขึ้นมามันน่าจะเจอ จะมาเจอช่อง memory เห็นไหมครับ ผมให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ เนี่ยครับเลข5เลข4ก็คือหมายว่าช่องที่4กับช่องที่5นะครับพอมาเจอตัวนี้นะครับเราจะบันทึกไม่ได้นะครับต้องออกจากช่อง memory นะครับวิธีออกจากช่อง memory ให้ทำแบบนี้นะครับ ให้กด AB นี่ครับแช่ไว้นะครับกดแช่ไว้พร้อมกันนะครับปึ๊บ เห็นไหมครับหายนะครับทีนี้ เราก็ใส่ความถี่ได้เลยนะครับผมจะใส่1 5 2 450นะครับ450นะครับ450อันนี้เป็นความถี่สมมุตินะครับ ทีนี้ได้ความถี่ที่ต้องการแล้วนะครับให้กด F นะครับเนี่ยครับกด F เพื่อจะ เข้าเมนูนะครับกด F หนึ่งทีครับปุ๊บเข้าเมนูนะครับไปเมนู27ครับเนี่ยครับกดลูกศรขึ้นไปเมนู27หรือกด27ได้เลยนะครับ27นะครับ ปุ๊บ มาเมนูเมมเห็นไหมครับนี่เมนูเมม ทีนี้เราก็เลือกว่าจะบันทึก ไว้ที่ช่องไหนนะครับ โดยกด F นะครับปุ๊บ ให้เราเลือกใส่นะครับนี่ครับกดขึ้นก็กดลงก็ เนี่ยมีทั้งหมดมันบันทึกได้128ช่องนะครับนี่ครับให้ดูนะครับถ้ามันว่างแบบนี้นะครับก็คือหมายความว่าช่องมันว่างนะครับแต่ถ้าช่องมันมี CH แบบนี้นะครับก็คือหมายความว่า ช่องมันถูกบันทึกแล้วนะครับในตัวนี้นะครับเขาจะบันทึกช่องแดงมาให้เราแล้ว80ช่องนะครับ ทีนี้เราก็เลือก เป็น81ขึ้นไป หรือเราไม่ต้องการช่องแดงนะครับถ้าเราจะบันทึกไว้ช่อง1ก็ทำได้นะครับ วิธีทำก็คือไปลบช่องที่1ก่อนนะครับแบบนี้นะครับผมสมมุติว่าจะเอาไว้ช่องแดงนะครับเนี่ยครับช่องที่1นะครับจะลบช่องที่1นะครับ นะครับทีนี้ให้กด อันนี้ออกไปก่อน1ทีนะครับปุ๊บ แล้วก็กด F ใหม่ครับกด F ไปเมนู28นะครับอันนี้เมนูบันทึกอยู่27กดลูกศรขึ้นนะครับเป็นเมนู28คือเมนูลบนะครับเสร็จแล้วให้กดเมนู1ทีครับปุ๊บ นะครับเราก็เลือกเราจะลบช่องไหนในที่นี้ผมจะลบเป็นช่องที่1ออกไปนะครับช่องที่1ตัวนี้เลยได้ช่องที่ต้องการลบแล้วให้กด F 1ทีครับปุ๊บ ก็คือเรียบร้อยนะครับทีนี้เราก็ถอยมาเมนูที่27นะครับถอยมาเมนูที่27ก็คือ เมนูเมมนั่นเองนะครับเห็นไหมครับแล้วเราก็กด F 1ทีครับปุ๊บเห็นไหมครับมันช่องมันว่างแล้วก็กด F ยืนยันการบันทึกช่องที่1ได้เลยนะครับปุ๊บ ก็คือเรียบร้อยนะครับเห็นไหมครับ ทีนี้ก็ กดออกมาครับปุ๊บ ทีนี้เข้ามาดูว่า 152450 เนี่ย มันอยู่ที่ช่อง 1 ไหมนะครับ ให้กด AB แช่ไว้ครับนี่ AB แช่ไว้ปุ๊บ นะครับ ดูเห็นไหมครับ มันจะเป็นช่องที่ 1 มันมองไม่เห็นนะครับนี่ครับ เดี๋ยวให้ดูเห็นไหมฮะอันนี้ช่องที่ 2 ถอยหลังลงก็คือช่องที่ 1 ที่เราบันทึกไว้เมื่อกี้นี่นะครับ ง่ายๆนะครับ วิธีบันทึกช่องนะครับอีกนิดหนึ่งนะครับ ทุกครั้งนะครับที่บันทึกให้ท่านบันทึกไว้ช่องบนเสมอนะครับ ง่ายๆนะครับ ไม่ยากเดี๋ยวผม นิดหนึ่งวิธี standby ก่อนนะครับ ถ้าเราจะเอาช่อง 1 ไว้ข้างล่างเนี่ยครับให้กด AB นะครับให้กด AB ปุ๊บ พอ cursor มาข้างล่างเห็นไหมครับเราก็กดลูกศรลงนะครับให้เป็นเลข1นะครับหรือกด 001 เลยก็ได้ครับเห็นไหมครับนี่มาแล้ว ถ้าเราจะ standby เอาช่องที่ 2 ไว้ข้างบนให้กด AB ครับนี่ครับปุ๊บ AB ให้กดลูกศรขึ้น1ทีนะครับเนี่ยก็เป็นช่องที่ 2 เห็นไหมครับ แล้วแต่เราจะ standby ครับเอาตัวไหนไว้บนไว้ล่างก็ได้เลยนะครับ ง่ายๆนะครับง่ายๆไม่ยากนะครับ วิธีบันทึกช่องตัวนี้สะดวกสบายนะครับ เพราะว่ามี 2 PTT นะครับ เราจะกดช่องบนให้กดบน กดช่องล่างให้กดล่างนะครับนี่ครับง่ายมากเลยนะครับ ตัวนี้ ครับขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ